เปิดไปที่2ทิโมธี บทที่2พี่น้องที่รัก นี่เป็นคำสอนของท่านอาจารย์เปาโล ฉบับที่2ของ2ทิโมธี อาจารย์เปาโลเองเป็นผู้ที่สอนศิษยาภิบาลหนุ่ม ในคศ66ในช่วงที่ท่าน ทราบและรู้ว่าเวลาของท่านสิ้นสุดแล้ว พระเจ้าทรงโปรดสอน ข้าพเจ้า รับการสอนจากพระเจ้า สอนเหลือเกิน ให้มีประสบการณ์เหลือเกินทุกหนทุกแห่งพระเจ้าไม่เคยที่จะ ดูเหมือนว่าพระองค์ไม่ได้ไกลห่างจาก ข้าพเจ้าและพวกท่านต้องเอาประยุกต์ใช้ให้ได้ ต้องเรียกพระเจ้าให้มาพบกับเราให้อยู่ใกล้ชิดเรา เราอย่าห่างไกลพระเจ้าเราอย่าว่าพระเจ้าอยู่สวรรค์โน่นอยู่ไกลเราเหลือเกิน แท้จริงพระเจ้าอยู่ใกล้เราทุกวันเลย พระองค์ทรงพอพระทัย ถ้าเราไม่ปฏิเสธพระองค์เพราะพระองค์ให้เสรีภาพเราปฏิเสธหรือยอมรับก็ได้อาจารย์เปาโลก็เช่นเดียวกันประสบการณ์ของท่านนั้นมีมากมายเหลือเกิน ถ้าเราไปดูใน2โครินธ์ การที่เผชิญของท่าน บทที่9บทที่10 11การเผชิญภัยต่างๆของอาจารย์เปาโล เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าเราอยากเป็นเหมือนท่านอาจารย์เปาโลเปโตรไหม เราเป็นได้ถ้าเราปรารถนา เราต้องแสวงหาประสบการณ์ เพราะพระเจ้าทรงให้เรามีอะไร มีระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งอย่าลืม เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้ท่านอาจารย์เปาโล มีความหมายมีหลักการมีเหตุและผล พระวจนะของพระเจ้าคริสตจักรมีหลักการ การเทศนามีหลักการมีเหตุและผล เหตุอยู่ที่อาจารย์เปาโล มีเป้าหมายที่จะสอนศิษย์ของท่าน ให้มีผลของภาคปฏิบัติ ในการที่อยู่ที่ใดก็ตามให้มีความเชื่อมั่นเสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระวจนะของพระเจ้าว่าลักษณะและความประพฤติของทหารที่ดีของพระคริสต์เจ้าในเรื่องนี้ ใน2ทิโมธีบทที่2นี้ มีเรื่องสองเรื่องทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ เรื่องที่สองก็คือ คนงานที่พระเจ้าพอพระทัย เป็นอย่างไรคนงานที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เราเป็นคนงานของพระเจ้าข้าราชการของพระเจ้าไหม ท่านต้องตอบท่านเอง อาจารย์เปาโลสอนทิโมธี ท่านเอง ยอมรับว่าท่านมีความสัมพันธ์กับทิโมธีเนี่ยเรียกทิโมธีว่าลูกที่รักจริงไหม พี่น้องที่รัก ในบทที่2นะคะบทที่2มาอ่านด้วยกัน ข้าพเจ้าจะไปเร็ว บทที่2ข้อ 2จากข้อ1ถึงข้อ10ไปเลย พี่น้องที่รักมี4ประการบทนี้ 1. เข้มแข็งใน พระคุณของพระเจ้า มี4ประการนะคะ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ประการที่3มั่นใจในความสัตย์จริงของพระองค์ ประการที่4ใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง ประการที่5มีชีวิตที่บริสุทธิ์ ทุกท่านมีชีวิตที่บริสุทธิ์เพราะพระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ที่ทรงชำระเราเราไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยตัวเราเองเพราะเนื้อและเลือดไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า คนบาปไม่มีส่วนที่จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ข้อที่1ว่า เพราะฉะนั้นบุตรของข้าพเจ้าเอ๋ยจงเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์
จงมอบคำสอนเหล่านั้นซึ่งท่าน
ได้ยินจากข้าพเจ้า ต่อหน้าพยานหลายๆคน ไว้กับบรรดาคนซื่อสัตย์ ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย
จงมีส่วนร่วม ขอประทานโทษข้อ3สลับกันนะคะคนละข้อ ขอประทานโทษที่ไม่ได้ กำชับ ข้อ3จงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากเหมือนทหารที่ดี ของพระเยซูคริสต์
ทหารประจำการ ย่อมไม่ไปพัวพัน กับการงานฝ่ายพลเรือน เพราะเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ
และนักกีฬาย่อมไม่ได้ รางวัล ถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกา
กสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลิตผลเป็นคนแรก
จงใคร่ครวญถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าพูด เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานความเข้าใจแก่ท่านในทุกๆสิ่ง
จงระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ผู้ที่พระเจ้าทรงทำให้เป็นขึ้นจากตาย ทรงสืบเชื้อสายจากดาวิด ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าประกาศ
เพราะข่าวประเสริฐนี้ข้าพเจ้าจึงทนทุกข์ กระทั่งถูกล่ามโซ่เหมือนกับผู้ร้าย แต่พระวจนะพระเจ้า นั้นไม่อาจถูกล่ามโซ่ไว้ได้
เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงยอมสู้ทนทุกอย่าง เพราะเห็นแก่พวกที่ทรงเลือกไว้นั้น เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความรอดที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ พร้อมทั้งศักดิ์ศรีนิรันดร์
อาเมน